สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าวันนี้ไปที่ไหนคะ
วันนี้ไปอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อืม
487 กิโล
จ้า
ครับ
อันแนะนำชื่อด้วยนะคะ
ครับ ก็กรทวีทรัพย์ครับ ขนส่ง 0868905570 ครับ วันนี้ก็ไปส่งกายางครับ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
อ่า ค่ะ
เจ้านี้เอาไปเยอะหน่อย 2,000 ต้น
อ๋อ
3904 เหมือนเดิม
ค่ะ
คือถึกทน
<laughs> เออถึกทน
ครับผม
ปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะคะ
ครับ
อันนี้เราไปถึงตอนไหนคะนี่ วันนี้
นัดส่งวันนี้ตอนเย็นครับ
อ๋อ
นัดลูกค้าส่งวันนี้ตอนเย็นก็ เดินทางประมาณ 6-7 ชั่วโมง
อ๋ออันนี้จะเขาจะเตรียมคนลงไว้ใช่ไหม
ใช่ครับปกติแล้วก็คือว่าเราจะมีหน้าที่ขนส่ง
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ การลงก็คือจะเป็นทางลูกค้าเป็นคนจัดเตรียมไว้
อืม
ครับผมเราก็จะแจ้งล่วงหน้าก่อนถึงประมาณ1 ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ จะโทรนัดกับลูกค้าไว้ว่าเราจะเข้าประมาณกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เป็น RIT 3904นะคะอย่างสวยนะคะทุกคน
ครับ
นี่นะคะสวย
ใบนวลมากเลย
ใบ ใบแบบนี้นะคะปลูกได้เลยนะคะฝนชุกแบบนี้นะคะปลูกได้เลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ 0807822974 ที่เจทะเลยค่ะคอยรับสายเนาะ นี่นะคะสวยๆนะคะ
เต็มลำเลยวันนี้
2,000 ต้นนะคะวันนี้
ใช่ พอดีเลย 20นะ
อันนี้
ได้ได้
ก็เป็นทีมงานขึ้นยางของเรานะคะ
ไปนี่มันก็
อันนี้เป็นกี่ชั้นเนี่ย
สามชั้นครับ
3ชั้น
ชั้นละประมาณ600กว่า
สวยนะคะทุกคน อันนี้จะเรียงไปอย่างดีนะคะ อันนี้แนะนำวิธีการเอาลงด้วยนะคะ
ครับ
เวลาที่เขาเอาลงเนี้ย
ก็เราก็ต้องคอยดูเขาครับเพราะว่าบางลูกค้าบางคนเขาไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องคอยบอกเขาว่าลงแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะครับว่าบางคนเขาไม่เคยลง แต่ว่าต้องแนะนำต้องคอยดูเขา เพื่อป้องกันในส่วนของความเสียหาย
จ้ะ
ครับ แต่ถ้าขึ้นนี่ระดับมืออาชีพขึ้น
มืออาชีพขึ้นแล้วนะคะแต่ตอนลงอ่ะ เราจะต้องดูต้นใช่ไหม
ครับก็คือเราดูตั้งแต่เริ่มเปิดผ้าเลยครับเราจะต้องเป็นคนเปิดเองทั้งหมดต้องเป็นคนทำเองทั้งหมดเพราะว่าบางลูกค้าบางคนคือเขาไปถึงปุ๊บเขาจะเปิดฝาท้ายเราลงเลยไงครับแล้วก็คือบางทีมันก็จะพังลงมาอย่างเงี้ยครับก็คือต้องบอกเขาแจ้งเขาว่าให้หยิบข้างบนลงก่อนจนกว่า ตัวที่ติดฝาท้ายจะหมดถึงจะเปิดได้ ครับ
เพราะบางคนเขาก็ไม่เคยทำ
ใช่ครับบางคนเขาไม่เคยเขาไม่รู้อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแนะนำต้องบอกเขา
พอดีเป๊ะเลยนะคะวันนี้
ขึ้นเอาผ่านลงก่อน
เอาไหน
ผ้าที่เตียง
อ๋อ
มันขึ้นด้านหน้าผ่ามา
ก็ขึ้นหัวรถก็ได้ อ่ะ แล้วก็ไหนๆขึ้นไปแล้ว ใส่
นี่นะคะจะดูแลอย่างดีนะคะ ใส่คอกใส่สแลมนะคะ ดูแลไม่ให้โดนลมนะคะ ทุกคน ใครสนใจนะคะ พันยางดีๆนะคะ พันแท้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรา เอามาจากศูนย์วิจัยยางเลยนะคะ
เข่าเอาเดี๋ยวเอาฝั่งผม
นี่ แล้วเราเอามาขยายพันธุ์เอานะคะ
อ่ะโอเค
ต้องขอขอบคุณทางศูนย์วิจัยยางนะคะ
ระวังมือ
ที่ได้ให้กิ่งพันธุ์ดีๆ แบบนี้นะคะ
ได้แล้ว
RIT 3904นะคะ มีทั้ง600 มีทั้ง 251 นะคะ 3 สายพันธุ์เนาะที่ปลูกในแปลงสองเคาะได้นะคะ นี่นะคะ เราส่งทั่วประเทศไทยนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ 0807822974 ที่เจทะจ้าคอยรับสายนะ มาประสานงานนะคะ
มากขอบๆเลย
นี่นะคะ
ตรงหัว ดึง เอ๊ะ
เนี่ยจะบิดนะ
อันเนี้ยติด ต้องเอารอดตรงนั้น
รอดได้ รอดไหมเนี่ยบอ
เปล่าเอาลงจากเด็กเอามาพาดไม้
พาดไม้บอ
ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ